ข้อดีนะครับสำหรับโรตารี่ฟาร์มเทคมีอะไรบ้างนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับวันนี้นะครับเอาโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับขนาดสองเมตรนะครับมาแนะนำนะครับถึงห้าข้อดีนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับโรตารี่ของเรานะครับมีทุกรุ่นทุกไซส์ทุกขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นแปดสิบเซนหนึ่งเมตรสามสิบสี่ หนึ่งเมตรหกสิบห้า หนึ่งเมตรแปดสิบห้าหรือว่าหนึ่งเมตรเก้าสิบ สองเมตร สองเมตรยี่สิบนะครับอ่ะเป็นเป็นรุ่นสองเมตรยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็สองเมตรสี่สิบนะครับหรือรุ่นสองเมตรสี่สิบเจ็ดนะครับท่านใดสนใจนะครับเราทั้งผ่อนได้นะครับทั้งซื้อเงินสดก็ได้นะครับอ่าผ่อนดาวเริ่มต้นนะครับวางดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาทขนาดหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหกสิบนะครับหนึ่งเมตรหกสิบ หนึ่งเมตรสามสิบห้าดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ส่งสูงสุดได้นานสูงสุดถึงสี่ปีเต็มๆเลยนะครับก็เลือกผ่อนในระบบแบบผ่อนสบายก็ได้นะครับเดือนละพันกว่าบาทเท่านั้นนะครับอ่ะห้าข้อดีของเขานะครับก็ จุดหลักเลยนะครับก็จะเป็นฝานะครับฝาท้ายนะครับแบบทรง S curve นะครับเหล็กหนาสามมิลนะครับเป็นเหล็กสองชั้นประกบกันนะครับอ่ะสองนะครับก็จะเป็นในเสาของเสาสกีนะครับอ่ะเสา เสาฝาท้ายนะครับช่วยในการกดนะครับรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่จะเป็นสี่เสานะครับสี่เสาสปริงซึ่งรุ่นใหม่จะเขียนว่า เอ็กซ์ เอฟ นะครับอ่าส่วนตัวสีนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น รุ่นตัวพิเศษนะครับรุ่นตัวพิเศษนะครับแต่ว่ายังคงเดิมเอกลักษณ์คือสองเสาสปริงนะครับแต่ว่าตัวพนมนะครับตรงนี้ นะครับได้ได้เป็นแบบ ทรงแบบมาตรฐานแล้วนะครับ ส่วนห้องโซ่นะครับตัวนี้นะครับใช้โซ่นะครับใช้โซ่เบอร์นะครับใช้โซ่เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับใช้โซ่ เอช ดี เอ็กซ์ สองศูนย์ เอ นะครับซึ่งโซ่จะมีความหนานะครับความเหนียวนะครับความหนาความเหนียวนะครับสามารถรับแรงทนทานของน้ำหนักได้ถึง สามหมื่น กิโลกรัมนะครับมาพร้อมระบบตั้งโซ่อัตโนมัตินะครับดูนะครับที่ความแตกต่างของฟาร์มเทคนะครับที่ต่างจากค่ายอื่นคือนะครับเขาจะปรับตั้งโซ่นะครับกลไกการตั้งโซ่ของเขาอัตโนมัติเลยนะครับมาดูนะครับในจุดที่สามนะครับใน จุดจุดที่สี่แล้วเนาะจุดที่สี่นะครับจะเป็นในเรื่องของหัวเกียร์นะครับอ่าในหัวเกียร์นะครับมันจะเป็นเฟืองแบบ เอส เอ็น ซี เอ็ม นะครับมีความเหนียวช่วยลดแรงอ่าช่วยลดความเสียหายจากแรงกระแทกนะครับได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับอ่ะ แล้วก็เรื่องใบครับ เรื่องใบอีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องครับใบของฟาร์มเทคจะหนาทั้งหมด เจ็ดมิลนะครับ ปั่นได้ทั้ง นาตมและนาแห้งนะครับนาตมและนาแห้งหรือว่าใครที่จะไปปั่นตออ้อยก็ได้นะครับข้อพิข้อพิเศษและข้อดีอีกจุดหนึ่งนะครับของโรตารี่ฟาร์มเทคที่ปรับโฉมและพัฒนาขึ้นมานะครับก็จะเป็นน็อตนะครับ น็อตของเขานะครับก็จะเป็นน็อตกันคลายทุกตัวนะครับเป็นน็อตกันคลายทุกตัวนะครับดูนะฮะเนี่ยน็อตกันคลายทุกตัวนะครับอ่านะครับทุกตัวนะครับทุกจุดนะครับอ่าแล้วก็ข้อควรระวังนะครับในการใช้โรตารี่ด้วยนะครับเวลาที่เราใช้ไปโรตารี่นะครับน็อตมันจะอาจจะมีการคลายนะครับเราก็ ขันอัดเข้าไปนะครับ ขันอัดเข้าไปนะครับ การรับประกันนะครับของโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับจากโรงงานนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มจากโรงงานนะครับ แล้วก็รุ่นใหม่นะครับ ล่าสุดของทุกรุ่นทุกตัวนะครับ ก็จะมีนะครับ ตาแมวนะครับ ตาแมว ดูระดับน้ำมันนะครับ แล้วก็ มีรูระบายอากาศนะครับอ่าเผื่อมันเป็นสุญญากาศภายในอย่างนี้นะครับ มันก็จะระบายอากาศทำให้ซีลนะครับทำให้ซีลในห้องโซ่ในห้องเกียร์นะครับ ไม่รั่วง่ายนะครับอ่ะใครสนใจนะครับ ราคานะครับจะอยู่ทางใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้ ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงสินค้าเราจัดส่งให้ฟรี สองร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ และสินค้าของเรานะครับ ไม่มีการมัดจำอ่ะมัดจำเท่ากับโกงนะครับ ก็คืออ่าถ้าไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตรนะครับ เราจะไม่ให้มัดจำสินค้านะครับ ขอว่าลูกค้าชัวร์แค่เท่านั้นนะครับ ส่งเก็บตังปลายทางนะครับ ส่งเก็บตังปลายทางเลย แต่ว่าถ้าระยะเกินจาก สองร้อย กิโลขึ้นนะครับ เราก็ต้องขออนุญาตเก็บค่านะครับ มัดจำค่าขนส่งไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามมานะครับ แฟนพันธุ์แท้ของ โรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด อันนี้มันไม้อะไรเนี่ย มันไม้สนุกเนี่ย <laughs> อ่ะนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ